ขออย่าทำร้ายพวกเรา <laughs> ด้วยกายวาจาใจอยู่ดีเอามีดมาจ้วงก็ไม่ได้นะคะอย่า
แล้วก็
คือ พวกเราแบบว่าอยากให้ทุกคนแบบว่า save พวกเราด้วยเหมือนกันอะไรอย่างนี้แค่นั้นก็พอ เพราะแต่ว่าก็จะมีแบบว่าพี่ๆทีมงานที่คอยดูแลเราอยู่แล้วเหมือนกันค่ะ
ใช่คือเหมือนแบบ หนูเชื่อมั่นในตัวแฟนคลับทุกคนว่า รักเราแน่ๆแล้วก็จะไม่ทำอะไรอันตรายกับเราทั้งกายวาจาใจค่ะ
ก็เดี๋ยวก็ทุกคนก็คือใส่แมสเข้ามาปกติแต่ว่าเราสี่คนก็จะไม่ได้ใส่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็การตรวจ
อืม อืม
ATK ก่อนเข้างานหมายถึงว่าเราอะไรเงี้ยใช่
ไม่ก็คือเช็คตัวเองก่อนมาค่ะเพราะว่าตอนนี้มัน
ใช่เช็คตัวเองก่อนมา
กฎระเบียบแล้วว่าต้อง ATK หน้างานหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบคือก็ ถ้ามาไม่ได้ก็ถ้า2ขีดก็ไม่ควรมาหรือถ้าสุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ นั่นแหละค่ะน่าจะรักเราด้วยกายวาจาใจค่ะ
พวกเราไม่ได้ใส่เราใส่เป็นชุดอวกาศมาเลยทุกคน
ออกซิเจนอยู่ด้านหลัง มีคนถาม dress code ค่ะทุกคน
โอ้โห
เราลายดอกรู้แค่นี้ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ลายดอก
ไม่ใช่ลายดอกเธอนะเขาใส่ลายดอกสงกรานต์มานะ
เรามีดอก
เฮ้ยหนูก็คิด
เรามีดอก
ว่าทุกคนใส่ลายดอกสงกรานต์มา
จริงเหรอก่อน
ทุกคนที่ใส่แบบว่าเป็นสีฟ้าสีเหมือนผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ใส่ว่าทุกคน
คือทุกคนอาจจะว่าวันนี้เราไปช้อปปิ้งกันมาแต่ว่าน้องก่อนอ่ะกลับก่อนใช่ปะเราก็เลยแจ้งธีมน้องก่อนไปในไลน์ว่าแบบตาหวานแจ้งไปว่าให้มีดอกไม้
ไม่มีดอก
พี่ก่อนไม่
อ่ะเดี๋ยวพวกพี่ถ่ายรูปแล้วส่งไปใหม่โอเคป่ะแบบ
หนูเตรียมแล้ว
เดี๋ยวส่งไป
ชุดนั้นเลยที่พี่หวานบอก
ก็มีคนถามงานจัดนานไหมก็คือ งานเริ่ม 3 โมงเป็นต้นไปค่ะลงทะเบียนนู่นนี่นั่นเสร็จก็อาจจะแบบเกือบ4 โมงอะไรก็คือดูตามหน้างานเอาเพราะว่างานค่อนข้าง flexible แล้วก็งานเลิกไม่ดึกมากค่ะก็ประมาณ5 โมง 6 โมงเสร็จแล้วอะไรเงี้ยไม่ถึง
ต้อง
ก็แบบใจคนเหมือนไม่ต้องแบบ เหมือนมา เหมือนไปกินข้าวนอกบ้านใช้คำนี้ <laughs> นั่นแหละ
ก็คือ3 โมงนี้เปิดรับลงทะเบียนใช่ไหมคะก็คือน่าจะอาจประมาณเต็มที่น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งในการลงทะเบียนครบอะไรประมาณนั้น แบบไม่เกินชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็จะเริ่มแบบว่ารับรันคิวรับขนมก็ประมาณ4 โมงเนาะ ก็จะน่าจะประมาณนั้นอะไรเงี้ยก็รันคิวเข้ามาพูดคุยกันครบแบบว่าครบ100 คนหลังจากนั้นเราก็จะไปรวมพลข้างหลังแล้วก็มาเจอกับทุกคนตรงนั้นก็จะถ่ายรูปได้แบบพูดคุยกัน
ถ่ายรูปความ
ใช่แบบ ทำได้ทุกแบบว่าคุยเล่นกันได้เลยอะไรเงี้ยสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เป็น100 คนแต่ว่าอยากมาหาอะไรเงี้ยก็มาได้ค่ะ
เขาบอกเสียงเนยมีปัญหา
ฮัลโหลได้ยินไหม
เขาว่าได้ยิน
หนูก็ได้ยินนะ
อ่า
หรือว่า เสียงมันตัดกันเวลาเราพูดทับกัน
อ่าเป็นไปได้
อ่ะ เขาบอกเนยขัดขัดให้หาย
ใครจะพูดยกมืออันนี้โอเคแล้วกัน
ได้
โอเค
มีอะไรอีกนะ
มีอะไรอีกที่ อืม
ทุกคน
ลองดูในกลุ่ม
ไหมคะทุกคนอะแบบว่า เผื่อ
อ๋อแล้วก็คนที่เข้ามา100คนก็คือเข้ามาแล้วก็ออกไปนะคะ ไม่ถึงเดินเข้ามาคือไม่ได้ออนในห้องนั้น100คนนะทุกคนหมายถึงแบบเข้าอาจจะต่อคิวเข้ามา4คนเข้ามาแล้วก็เดินออกค่ะ4คนก็จะมีพี่รันคิวให้ค่ะ
เพื่อให้ในห้องมัน
ใช่ไม่
มันโฟลว์ด้วยอะไรเงี้ยไม่อยากให้แบบมาเบียดกันอยู่ในนั้น
อืม
ใช่
อืม
ก็คือพูดคุยได้เวลาแบบว่าเจอกันแต่ว่าไม่อยากให้แบบว่าทุกคนแบบว่ามาออกันหรือว่าหยุดกันหรือว่าแบบเป็นแบบว่า traffic jam รถติดอะไรอย่างนี้อยากให้แบบว่ามันค่อนข้าง flow อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเผื่อแบบว่าคนหลังๆหลังๆด้วยค่ะ
<laughs> ยังเป็นเด็กเลย อ่า
อืม
แล้วก็ค่อยมาแบบ พูดคุยหรือแจมกันตอนช่วงรวมพลก็ได้เพราะช่วงนั้นน่าจะแบบสะดวกในการถ่ายรูปถ่ายอะไรวิดีโอของทุกคนไปถ้าแบบอยากเก็บ moment นะช่วงนั้นอะไรอย่างนั้นก็ไปพูดคุยตรงช่วงรวมพลทีเดียวน่าจะ
ใช่
อืม
แล้วก็มีคนถามขออนุญาตสอบถามค่ะคนที่ได้เข้างานสามารถให้ของขวัญน้องๆโดยตรงได้เลยไหมก็คือคนที่มีสิทธิ์100คนถูกต้องไหมคะก็จริงๆจะมีเหมือนแบบ จุดให้ของขวัญนะคะก็เดี๋ยวถ้าจุดน่าจะไปถึงงานน่าจะรู้เพราะเขาจะจัดจุดไว้ให้เลยแล้วก็เขาก็จะเช็คของขวัญแบบเช็คของขวัญก่อนที่จะรับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยแยกให้กับน้องที่แบบทีหลังอะไรอย่างเงี้ยหลังเสร็จงานอะไรประมาณนี้ แล้วก็ฝากให้ทุกคนช่วยแปะชื่อให้ชัดเจนนะคะเช่นแบบ TarwaanNoeyKorn ออนอะไรประมาณนี้เผื่อกันของที่หลงไปอะไรเงี้ย ประมาณนี้
มีคนถามว่ามีไลฟ์ไหม
หรอ
ใช่เต็มเลย
ไม่
<laughs>
อืม
ไม่น่าแม้แต่ถ้าเกิดแฟนคลับไลฟ์กันเอง
อ่า
แต่จะเป็นการแย่งพื้นที่หรือเปล่า
คิดว่าพวกเราไม่น่าจะมีหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะทางฝั่งเราไม่มี
คือที่ตอนนั้นได้มีคนถามนี่ก็บอกว่าอาจจะเป็นการที่ใครสักคนเราสี่คนแต่ว่าตอนแบบ ตอนรวมพลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าไลฟ์ใน IG ตัวเองแบบเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ก็น่าจะเป็นไลฟ์แบบนั้นที่ไม่ใช่แบบนี้แบบตั้งไลฟ์ป้างแล้วคนเข้ามาดูไม่ใช่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ใช่
ทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะ <laughs> ทุกคนมันคือ <laughs> หนูแค่พวกหนูแค่ให้ขนมค่ะทุกคน
<laughs> มันไม่มีกิจกรรมอะไร เลยนะแค่เราแค่อยาก การขอบคุณเฉยๆไม่ใช่อะไรกลัวไลฟ์แล้วทุกคนแบบผิดหวังเอ้าไม่เห็นมีอะไรเลย
มันไม่มีอะไรจริงๆทุกคนเนี่ย <laughs> คือถ้าจะพูดจริงๆมันไม่มีอะไรจริงๆค่ะได้มาเจอกันก่อนสิ้นปีแล้วก็แยกย้ายกันไปบางคนก็แบบไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่ให้ขนมจริงๆทุกคน
อืม
งานแจกขนม แต่แค่เป็นงานแจกขนมที่คนลงทะเบียนแบบจัดแฟนมีตเถอะพูดตรงๆ
จริงจ้ะ
แต่ฉันจะไป นะคิดน้อยไปหน่อย
มันแบบจำกัดเวลาไงเราให้เวลาแบบแค่6 วัน <laughs> 6 วันในการเตรียมตัว
ก็คือพี่ทีมงานคือจะหยุมหัวดิฉันละค่ะเขาบอกว่าพี่ทำงานให้ได้แต่พี่ขอเวลาค่ะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เจอพี่ทีมงานคนนี้คือใครเป็นคนสวยของพวกเรานั่นเองนี่
อืม
ไม่รู้ด้วย
คน
เปล่า
สวยจริง
ก็คือห้ามจีบนะคะ
ปรากฏทุกคนไปโอชีพี่งานเราหมดเลย
เออ
มีคนบอก
โอเคคิดว่าน่าจะ
นัดพบหน้าอำเภอ
มีคนบอกว่าฝากแจ้งกฎการถ่ายรูปหน่อยค่ะเพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกัน common sense ของทุกคนไม่ตรงกัน
โอ้
เรา
อ่ะเชิญเพื่อน
อันนี้เราก็ยังไม่ได้ตกลงกันจริงแต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นการถ่ายรวมตอนรวมพลไหม ถ่ายรวมปุ๊บปุ๊บแล้วคิดว่าคงไม่ได้มีมาถ่ายคู่ดิ แบบ คือคิดว่าพอเนี้ยเราเป็นงานที่รวมเจอทุกคนก็อยากถ่ายรวม กับทุกคน
แล้วก็ไม่มีการแจกลายเซ็นเพราะว่า เรายังไม่ได้คิดลายเซ็นใหม่ค่ะทุกคนต้องขออภัย
ลายเป็นยังมีแบบหัวใจ NK
ลายเซ็น
เรายังแบบเอ๊ะอะไรอ่ะ
อะไร
ถือว่าแบบเล็กๆนะทุกคนอ่ะจอยๆเล็กๆจอยๆอ่ะปรากฏคือแต่ละบ้านเล่นใหญ่
เป็นกลุ่มแบบกลุ่มรวม ถ้าเป็น moment ว่าครั้งหนึ่งเราเคยจัด Meet Me ด้วยกันนะ
Yes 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 yes
ทุกคนได้ยินหนูพูด
ได้ยินฉันได้ยินเธอแบบเต็มที่
โอเค
เขาบอกว่าวันหลังจัดราชมังเลยครับ
โอ้โหคุณพี่
เป็นใครอ่ะเป็นใครอ่ะเราเป็น
ต้องเราเป็นใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ก็คือเราได้แค่ประมาณเศษ1/100ของราชมังนะคะ นั่นแหละค่ะ meet ครั้งแรก ไม่ได้ fan meet นะคะทุกคนต้องเข้าใจ meet รับขนมอ่ะใช้คำว่า meet รับขนมอ่ะ
เราเป็นซันตี้ซันตี้แจกขนม
ใช่ซันตี้มีดอกไม้
แล้ว
ลองดู
การทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้จำนวนไม่เยอะเราก็เลยจำกัดแค่100 คน
ซันตี้ที่ว่า ซันตี้ที่ late แล้วเพราะว่ากวางเรนเดียร์ของเราเสียนะทุกคนกวางเรนเดียร์ของเราเจ็บขาก็เลยมา late
อ้าวแล้ว
เอาแล้วปรากฏก่อนคือใส่ชุดซันตี้มาจริงว่ะ
ไม่
เอาล่ะ
โอเป็นกวางเลย <laughs> กวางเรนเดียร์
เอาล่ะ โอเค คิดว่าน่าจะเป็น น่าจะ information น่าจะครบถ้วน ไม่นะ ครบแหละ ครบเถอะ แค่แจกขนมเองทุกคน โอ๊ย
ต้องถ้าแบบ ถ้าสมมุติว่ามันมีแบบว่าอะไรที่แบบอำนวยแบบอำนวยการอำนวยความสะดวกอาจจะน้อยอะไรเงี้ยต้องขอโทษด้วยเพราะเราทำกันแบบเราทำกันเองแบบปุบปับ
ขอร้อง
ใช่คือเรา
อืม
แบบเคลียร์กันเอาเองอะทุกคนมันเป็นงานเล็กๆจริงๆเพราะเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ <laughs> มากมายแล้วเวลาก็ไม่ได้เยอะถ้าสมมติว่าบางอย่างที่มันแบบขัดข้องหรืออะไรไม่โฟ ก็ขอโทษทุกคนไว้ก่อนละกันค่ะคือจุดประสงค์คือแบบอยากขอบคุณทุกคนแหละก็เลยนัดกันมาเจอครั้งนี้เท่านั้น
มีคนถามว่านั่งวีลแชร์ไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ได้ค่ะ มันสถานที่มันได้อยู่แต่แค่แบบ ถ้าคนมันแออัดมากๆ ก็อาจจะต้องหลบให้เขาหน่อยเนาะแบบ
เรา
เขาเรียกว่าเกื้อหนุนกันกันและกัน
ช่วยดูแลกัน
น่าช่วยดูแลกันหน่อยนะ คือคนเราก็เท่านี้เองเนาะโอเค คิดว่า น่าจะครบถ้วนหรือเปล่า
มีแต่คนพูดว่างานไม่ใหญ่แน่นะวีงานไม่ใหญ่จริงๆจ้า
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
งาน
ค่ะ
จริงว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นทุกคนจะ expect กันไปแบบใหญ่โตแต่มันไม่ใหญ่ขนาดนั้น อย่างที่บอกว่าเป็นการแบบว่ามาพบปะนัดรวมพลพูดคุยแล้วก็อยากให้ขนมเฉยๆ
อืม
นะคะ
อืม
ใช่
อืม ใช่ก็ มีคนมา save เลย อืมโอเค คิดว่าไปแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามเข้ามาดูแล้วก็เดี๋ยว100 คนก็เจอกันนะคะ
แล้วก็
บ๊ายบาย
งานไม่ save ค่ะ
ขอบคุณที่
หรือใครอยากมาก็มา
เลย ที่อาจจะไม่ได้หรือได้ก็ขอบคุณมากที่แบบว่าลงทะเบียนอยากเจอพวกเรานะคะไว้งานหน้าๆเนาะ
เจอกันงานหน้าค่ะ
ฝากดูพวกเราสี่คนด้วยนะทุกคน ขอบคุณค่ะ
จุ๊บจุ๊บ บาย